การบันทึกยอดยกมาต้นงวด รายการสินค้าคงเหลือยกมาต้นงวดณวันที่ 31 ธันวาคม 2557 เข้าที่เมนูหลักนะคะ เริ่มที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังค่ะ กด Workflow ค่ะ เข้าที่ Set Balance Data นะคะ เลือกเล่มเอกสาร 001 ค่ะ ใบปรับยอดสินค้านะคะ โอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่เอกสารไม่ต้องใส่ค่ะ เลขที่อ้างอิงก็ไม่ต้องใส่เหมือนกันนะคะ เลื่อนมาที่วันที่ค่ะ ใส่วันที่ ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2557 นะคะ หมายเหตุนะคะ ใส่คำอธิบายรายการว่า บันทึกยอดยกมาสินค้าคงเหลือณวันที่ 31 ธันวาค่ะ เลื่อนมาที่รายการสินค้าที่จะบันทึกนะคะ รายการสินค้าตรงรหัสสินค้านะคะ ใส่จุดและกด Enter ค่ะ เลือกสินค้ารายการที่ 1 นะคะ E1 ค่ะ อาหารไก่เนื้อค่ะจำนวนเพิ่มนะคะ ใส่จำนวน 500 กระสอบค่ะ ราคาต่อหน่วย ราคาทุนนะคะ 300 บาทค่ะ มูลค่าสินค้าคงเหลือ 150,000 บาทค่ะ ทีนี้ก็เป็นรายการที่ 2 นะคะ กดจุดและ Enter เหมือนกันค่ะ เลือกอาหารโคนะคะจำนวนเพิ่มนะคะ เลือก 200 กระสอบค่ะ ราคาต่อหน่วยนะคะ 1,200 บาท มูลค่าสินค้าคงเหลือ 240,000 บาทค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ กด Enter เลือกรายการสินค้ารายการที่ 3 นะคะ อาหารสุกรค่ะ ใส่จำนวนเพิ่มนะคะ 300 กระสอบค่ะ ราคาต่อหน่วยนะคะ 500 กระสอบ 500 บาทต่อกระสอบค่ะ มูลค่าสินค้านะคะ 150,000 บาทค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องของรายการสินค้าคงเหลือ และก็มูลค่าของสินค้าคงเหลือที่จะบันทึกนะคะ เมื่อเห็นว่าถูกต้องแล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ อันนี้ไม่ต้องพิมพ์นะคะ เอกสารไม่ต้องพิมพ์กด No ค่ะ กด Escape ออกจากรายการค่ะ เป็นการบันทึกยอดสินค้าคงเหลือที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ยกเลิกค่ะ กด Escape ออกจากรายการค่ะ
เก็บไว้ที่คลินิกใช่ไหม
กด Cancel ค่ะ
เพราะว่าไม่เขาจะได้รู้เพราะว่าอีแฟ้มเนี่ยมันเป็นแฟ้มมันจะต้องอยู่ที่ห้อง
ค่ะแค่นี้ก็จบแล้วนะคะในการบันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือค่ะ
งั้นเราเก็บไว้นี่